สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ H1Z กันอีกแล้ว จะเป็นแนว 50 ชน 50 นะครับ สไนหัวเป็นเดียวเนาะ โปรโมชั่นตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นเซตนี้นะ เติม 50 บาทเนี่ยก็จะได้เป็นกล3เอ้ยกล5เซตนะครับ แล้วก็สไน3กระบอก แล้วก็เติม300จะได้เป็นตู้นะครับ แล้วก็ตัวละคร 300 ใหม่นะ เนี่ยถึก10 ส่วนตอนนี้ไม่สามารถสมัครผ่าน launcher ได้เลยนะครับ ก็จะต้องสมัครผ่านเว็บนะ แล้วก็ใช้ Facebook ในการสมัครเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ สมัครเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้อง on 2ชั่วโมงนะครับ เป็น beginner นะกันพวกโปรอะไรพวกนี้แหละเนาะ ตามเซิร์ฟ ตามกฎเซิร์ฟ แล้วก็หรือว่าใครที่แบบขี้เกียจ on เนี่ย ก็สามารถเติม 50 บาทเนี่ย สามารถปลดเวลา on ได้เลยนะครับ 2 ชั่วโมง แล้วก็จะได้เป็นโปรโมชั่น 50 ไปด้วยเนาะแบบไม่ต้องเติมฟรีอ่ะ เหมือนเติมเข้าโปรโมชั่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะได้เป็นโล่ด้วยนะครับ เติม300เนี่ยก็จะเป็นพวกชื่อสีชื่อไทยเนาะประมาณนี้ ชื่อสีเรืองแสงอะไรประมาณนั้น เอาแบบแสบตาแสบตาตามที่แอดบอก แล้วก็เติม1,000ได้ชื่อสี RGB เนาะ ไปรับชมคลิป เอ้ย อีกอย่างหนึ่ง ใครที่ เป็นผู้เล่นเก่านะครับ ที่โหลดตัวเกมเก่าก็ต้องโหลดตัวเกมใหม่นะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เราต้องโหลดใหม่เนาะ ไปรับชมคลิปกันดีกว่าพูดมา ไม่ใช่กลัวจริงอ่ะ ไม่ติดอะไรวะ
ยิงกันมายิงมา
มันบอกกันไอ้ปากดำ ไอ้ดากดำ ถ้าเราเจอ แตกหนึ่งระเบิด มาระวัง มีหิว
เอาพี่อย่าผมที่หนัก
แตกสอง
ตอนนี้มืดจะมาพี่ข้างล่าง
ไหนวิ่งอยู่
ล่าสุดแตกแน่แตกแน่แตกแล้วพี่แตกแล้ว
แตกสวย เก็บ ไง แล้วกูบอกแล้วว่ากูเอาจริง
เกมหมดเกมหมด ตัวให้
งั้นกับมันเก็บปืน อีกเซตไปไหนวะ ห้องนี้ห้องนี้
ไหนอะ
ห้องนี้ ห้องนี้ เอ็งดีได้ปะ
ไกลๆ เอาของมาดิ มา
เดี๋ยวให้น้องดิดไปนะครับ
เขียนที่แคนที่บอยนี่
ได้วะ
5 5 5แตก แต่เลยพี่หน้ามี
แตกแตกแตก
นี่จะไม่เก็บไอเพียพี่
วันโอ้ตั้งรถไม่ติด โอ้ไม่งั้นมันตายแล้ว ไปแล้ว
ชั้นสองออกไปแล้วใช่ไหม นั่นเขาอยู่นู่นกันบ้านแดง ตายหนึ่ง บ้านแดงตายหนึ่ง
สวย แตกหนึ่ง
ตายหนึ่งเดี๋ยวพี่อีกตัวหนึ่ง
แตกหมด
จะตาย กระโดดไปหลังโพสพี่ หลังโพสตาย
แตก แตก
ตาย
<laughs> เฮีย
หน้าโรงพยาบาลดันมาพี่หน้าโรงพยาบาลดันมา
ได้วิ่งอยู่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโรงพยาบาลเข้าไปแล้ว
ต้องไหนวะ
เข้าบ้านแดงไปแล้วพี่ นั่นน่ะข้างโรงพยาบาลบ้านแดงที่เดิมตาย
เดี๋ยวละ
ตายพี่ อุ้ยโอ้โห
แตกแตกระเบิด อีกตายเหรอ
เกือบพี่เขาสวน
ลองหลังด้วยนะน้อง หลังโพสต์มีตัวนึงไปละ
นะผมปิดโล่แล้ว ตายหนึ่ง
สวยโอ้ยิงฟรียิงฟรีได้แบบได้หลายคิวแต่ไม่ได้ของ
มีในบ้าน มี
ลองบ้านป่องยิงนะ
ได้พี่บ้านป่องยิงผมไม่ได้บ้านป่องยิงผมไม่ได้
ไม่ตาย นี่ไงชอบยิงฟรีพวกกูเหรอ เจอกูหน่อย
พอดีกันเหรอพอดีกัน
ฮะ
เฮ้ย โดนเขาสวน
ชอบยิงฟรีพวกกูเหรอเจอกูหน่อย ล้างแค้น
เจหน่อย
ไปปิดโล่ขึ้นมา
มีลูกโอพีไหม
นี่ไงชอบยิงฟรีเหรอ ชอบยิงฟรีเหรอ ชอบยิงฟรีเหรอ นี่ไง แค้นจัดอะ
โดนกดมาเยอะใช่ไหมพี่
เออ อ้าวตั้งโล่ไปไหนอะ
น่าจะเอาโพสวนขึ้นนะไอ้เขายิงข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน
โอเค เดี๋ยวละ
ถ้าเราวิ่งแล้วเข้าไปข้างยิงได้ยิงได้พี่ตายสวย
แตกสวย
ไปบ้าน ข้างหลังเกิดเหรอ
ไม่ดู หน้าบ้านไฟ
โอเคพี่
ไม่ตายโป มาดิให้พวกกูยิงฟรีบ้าง เป็นไงล่ะ
ตายหนึ่ง ข้างหลังผมเยียงข้างหลังอยู่โอ๊ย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  รถปู่แม็ก
จะตาย
เขายิงสวนเราขึ้นมา
ไม่มีใครดันมาเลย ชอบยิงฟรีกันนัก
เขาเลยว่า
ยิงฟรีแบบไม่สนใจใคร
ยิงฟรีแบบไม่เกรงใจใคร
เฮ้ยไม่ใช่50
ว้าวว้าวว้าว50เหรอ
อะไรวะ
ดันมาแล้วพี่อาร์ตดันมาแล้วดันมาแล้วดันมาแล้ว
ไหน
ตายหนึ่ง
ไหนน้อง ไอปากดำมืด
ตาย
แตกมาดิ บอยบอย
คนเก็บอยู่คนเก็บของ เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว50จะแตก
แตกหนึ่ง
ตาย ตาย50ตาย โอ้คนนู้นได้ของไปแล้วนะครับเข้าบ้านไปแล้วนะครับคนนู้นอ่ะ
แตกหนึ่ง
คนนู้นได้ของเข้าบ้านไปแล้วอ่ะเขาไว้ดิสไปแล้วอ่ะ
แตก นี่นะครับ ข้อดีของการยิงฟรีนะครับ เก่าก็เล่นได้
มีคนได้50
นี่นะครับยิงฟรีนะชิล
50ในบ้านตัวเดียวพี่อาร์ตบ้านแดง
ชอบยิงฟรีกูดีนะเจอกูหน่อย
หมดดงมาแล้วพี่50
นะ ยิงฟรี แตกเป็นไงล่ะโอ
เพื่อนเขาอยู่ในบ้านเพื่อนเขาอยู่ในบ้าน
้แตกบึ้มอ่ะแตกบึ้มอ่ะ
แม็กก็เขาไม่เอาแล้วครับเขาไม่เอาแล้วนะครับตอนนี้เขาดีกันไปแล้ว
<laughs> เจอยิงฟรีอ่ะ
อิงฟีอีปอร์ตอะ
ไปเก็บ
ไหน
เดี๋ยวพี่มา
ใช
เดี๋ยว่มา
เดี๋ยวผมยิงกดไปฮะ
เจอกูหน่อย เฮ้ยหัวติด
ตายหนึ่งพี่
ใจน้อง เอ้าติดอะไรอ่ะ
ชนะเอ้ย
เออโดนไก่ยิงต้ายโอ้ได้
โอ ก็ชนะ
เอ้าโล่ไปไหนวะ
ผมยิงโล่ฮะ เพื่อนเขาเข้าไปอีกหนึ่ง เพื่อนเขาจะตาย เพื่อนเขาเข้าหลัง ตาย
แตกหนึ่งสวยน้อง
สวยพี่
ไม่ได้ก็กู้ครับชิวๆ
ตาย ไม่ต้องวิ่งไปไม่ต้องวิ่งวิ่งไปไหนกันวิ่งตายวิ่งไปไหนกัน
<laughs> ก็กู้ชิวๆนะ ไป ตัด
ดิดโพสป่ะพี่
แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ แบบ PVP ไม่ไหวจริงโอ้ยเช่นนะโคตรโหด
ฮัลโหลพี่สองสองไหมพี่สองสองไหมพี่ SH ฮัลโหล ผมถามเขาไอ้สองคนที่
แต่เนี่ยหนึ่งหนึ่งผมพอสู้ได้นะครับ PVP มันแปลกๆกว่าผมอะ วันนี้นะ
พีกดเราไหวพี่
เออ เนี่ยผมก็ กู้มาได้แล้ว
แต่สไนแล้วไม่ไหวไอ้แคนเนี่ยมันคุม
จริง
อะไรลาดเลย
แบบไม่กลัวเลยอะ
ก็ต้องมีเยอะกว่ามันอ่ะ
มาคนนี้เขาลงเติมนะครับ มาเล่นต่อ เมื่อกี้ช็อตฟุกมั้งผมไม่แน่ใจว่ะ ให้เขาแคมป์ไป แคมป์เลยครับพี่นั่นแหละ เฮ้ยติด แตกอัดตัวแตก <laughs> ยังหมุนก็ตั้งนานจริงก็ไม่โดนสักที มาล่าอาซึนะ
เอาว่ะ
ไปนอนครับไปนอน มาเลย
ดูคนมาเล่ากับ ตัวจริงบอกกัน
อัดตัวพัง นี่ไงอัดตัวพังเป็นไงล่ะ สไตล์อาซึนะอยู่แล้วครับอัดตัว ใจป่ะไปดูหลายๆคลิปได้นะ แต่อัดทุกเม็ดแค่นั้นแหละ
เออผมก็อัดตัวไม่มีแต่คนร้องไม่ยิงไปแตกยิงไปแตก แต่คนที่เล่นปัวไม่ก็ยิงหัวหัวชิบหาย
อัดแต่ตัว อัดแต่ตัว
เอ้าติดโล่แตกเลย
อัดตัว อัดตัวเขาก็ล้นแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ ชิวๆกู้เรื่อยๆนะครับผมอ่ะ ขออนุญาตนะ เสียมาเยอะแล้ว ตายไม่พัก ออกมาเลยครับ นี่ไงเข้าหัวไป เข้าหัวไป โอ้โหหนึ่งหนึ่งอิ่มกว่าไอ้นี่นะครับ PVP
จริง
<laughs> งงเลย จะมีคนมาลงต่อหรือเปล่า
ครับ
4 5 6 7ได้มา
อ่ะ
นิดหน่อย
มีแต่ก้นเหรอ
คู่เซตนะครับ ไปดูเซิร์ฟอื่นกันดีกว่าไป เฮ้ยไม่ต้องแล้วมีคนมา Lazada เองนี่บอล
ไม่
อ้าวใครวะ แคนเขียวแคนแซด ไปเลยครับพี่ ไปเลยครับพี่ น่าจะโหดนะคนนี้โอ้ยท่าทางจะปิงด้วย
ได้ไม่เหรอ
เฮ้ย
เตะบอลนั้นนะพี่งั้นอ่ะพี่ไม่พี่เหรอวะ หรือพี่ไปเล่นก็ได้พี่
อะไรอ่ะ
ไปเตะบอลนั้นนะ
อ๋อได้ได้ โอ้โดนหัวโอ้อย่างโง่เลยกูจะได้อะ
เซิร์ฟกลพี่เซิร์ฟกล
ใช่เหรอ
เออตอนนี้ผมเห็นไปเล่นแต่กลกัน
ไม่ใช่นั่นเล่นสไน
เยี่ยมอ่ะ
มา
จังหวะนี้นะครับคุณอาสุนัขจะให้หัวเม็ดเดียวหรือเปล่า
นี่ไงไล่แบบสุดอ่ะ
อุ้ย แต่ตัวนะครับนี่นะครับดูไว้
เฮ้ยเมื่อกี้เข้าหัวนะ
อ๋อโอเค ลงไปแก้แล้วนะครับจังหวะนี้
ใช่เหรอมีคนมาเหรอ
ใช่
มีคนมา
ลาซาดูหรือเปล่า
ไม่ใช่ใครไม่รู้นะ เช็คคุณหน่อย
ขอเม็ดเดียวพอพี่อาร์ตยิงให้เหลือในกระสุนนะเหลือเม็ดเดียว
ฮะ
ทำได้ไหม
ไว้ก่อน เฮ้ยติดอะไรอ่ะ นี่ไง
เฮ้ย
ล็อกเป้าเออ
เอาดี
ล็อกเป้า
เกินไปปะ
มีคนเติมไหม นี่เอ้ยมาล่าอีกแล้วไอ้มาล่าเนี่ย
นี่
เจออีกแล้ว
เฮ้ย อะไรมันไปล่าพี่เหรอ
มาล่า มาล่า AsunaX3 เนี่ยมาล่า
มาละหรือเปล่า
มาล่า เฮ้ย มา
ขึ้นละเดือดแล้วเดือด
ตาสุดท้ายนะครับแล้วก็จะไป PVP กัน ตาสุดท้าย เปิดโฟเฮ้ยไม่เปิดโฟอ่ะ เออ เฮ้ยโดนหัวไม่ตาย นี่ไงไปชม PVP กลกันดีกว่าไป มา
แตกระเบิดพี่อาร์ตใหม่ระเบิด
สวย เราจะมาแก้กันนะครับเมื่อกี้ดิสไปแล้ว
เกิดโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลศิริราช
กูจะโดนไก่ฆ่าไอ้เหี้ย
พี่เป็นไรพี่ ห้าที่ใหม่หน้าผมพี่อาร์ตนี่หว่า ไก่จะตายพี่
กูโดนไก่ลุม เกือบตายชักแม็กอยู่
พี่อาร์ตรับพี่นะพี่ อยู่ข้างบนพี่ห้าที่ใหม่เต็มเลยอาจจะดิสมาผมเข้าเลยนะ
ใช่ใช่อยู่ข้างบน ไปตาท้ายแล้วเอ้ยปืน50ใหม่
ข้างบนข้างบนบนหัวบนหัวบนหัว บนหัวเราพี่
โอ้จะตาย
ครับผม
แตกหนึ่ง
จะตายหนึ่ง ข้างบนข้างบนเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้ว
ไปเดี๋ยวไป
ถ้าปืน50ใหม่พี่เจ็บแล้ว ผมขึ้นทางนู้นให้นะ
ได้ได้ได้ พี่วิ่งด้วยรอด้วย
พี่เขามาดักเขามาดัก จะตาย
บอยบอยบอยเจ็บแล้วเจ็บสัตว์อะ
เจ็บเจ็บทูเมตรทูเมตรตาย
สวย
พยาตู้
เอานี่ไปมีตู้ปะ
ไม่มีพี่
เก็บนี้ด้วย
ตอนนี้เป็นเผาเต็มเนี่ย เก็บให้หมดเราจะไม่แบบไม่เหลืออะไรไว้ให้เขาเลยนะครับอุ้ยพี่เนี่ยผมตัวนึง
วิ่งอยู่
ข้างบนอุ้ยจะตาย
วิ่งอยู่
โอ้โหไม่รอดปืนหน้าจุดใหม่ ตัวเก่า ลงมาทางนี้พี่ลงมาทางนี้ละ ข้างหลังขึ้นมาหนึ่ง ห้าสิบใหม่หลัง
แตกหนึ่ง
สวยพี่
มาเก็บของเลย
เสริมบ้านแดง ผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห นะผมมาแล้วพี่ ตายหนึ่ง โอ้ย 52ข้างล่าง
แตก ไหน
52ข้างล่างพี่อาร์ต
แตกแตก
มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย ไปพี่อาร์ตได้ไฮไลท์ก็แหละ
ไม่ได้อะ
โอ้ยวิ่งไป
แตก มันน่าแต่ปืนกันลงมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่
แตก 50
จริงๆผมก็ไปเก็บเซตมันได้
50นะพี่จะระเบิดแน่พี่ว่า
เดี๋ยวพี่ผมกำลังวิ่งไปอยู่
ไม่ต้องจัดเซตมา
ยังไม่ได้จัดไม่ได้จัด
มานี่มานี่
ไอ้ข้างบนอู้อู้อู้
เก็บขาดเลย
ข้างหลังมาลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
เก็บ
ขับปืนขับปืน เจ็บมาก
แตก
ตาย
อีกตัวหนึ่งระวัง
อีกตัวหนึ่ง ปืน50จะตายพี่
แตก
ตายหลังเข้า
สวยน้อง
หลังเข้าโอ้โห ปวดหัว
แตกแตกหมด
สวยพี่ข้างบนไก่อยู่ข้างบนตัวหนึ่งเก็บเซตอยู่ สวนได้แค่สองตัวก็ตายอยู่แล้ว
แตก หัวหาย
พอดีกันไปแล้วเขายอมเราแล้วพี่
โอ้ก็ประมาณนี้แล้วทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะก็ไฮไลท์ให้คลิปไป โอเคบ๊ายบายเจอกันครับ
See you นะครับคนดู